เหี้ยกูเดินอยู่ปิดตูแล้ว
มันอยู่ข้างบนว่ะ โผล่มาหน่อยเด้ โหเสียงหัวใจดังมาก เอ้า
มี
กูแตกเฉยเลยกูยืนอยู่นอกบ้าน เย็ดเป็ด What the hell กูยืนอยู่ตรงเนี้ยกูโดน เออกูจะถ่ายรูปมันไงเขาไม่ให้เอาหน้าจุ่มเหรอ
เออ
หวยเอ้ย